ยังคงเป็นประเด็นดราม่าร้อนแรงที่ไม่มีทีท่าจะจบง่ายๆ สำหรับศึกเดือดบนโลกโซเชียลระหว่างอาร์ตพศุตม์พระเอกกล้ามแน่นกับอั้มอิราวัตอดีตนักร้อง ซึ่งเรื่องราวเริ่มบานปลายหนักขึ้นเมื่ออาจารย์อ๊อดเข้ามาเบรกศึก พร้อมกล่าวชัดว่า เรื่องนี้เริ่มล้ำเส้นไปไกลเกินควร ล่าสุดอาจารย์อ๊อดได้ไลฟ์สดร่วมกับพี่พุทธอภิวรรณพร้อมพาดพิงถึงอาร์ตว่าเหมือนเด็กอนุบาลในวงการ คดีขึ้นศาลมันไม่สนุก ขายหมูกรอบจะพอจ่ายค่าทนายไหม
อาร์ตเนี่ยเหมือน
ก็ยังไม่หยุด
เหมือนเด็กอนุบาลนะพูดง่ายๆนะในวงการ
โอ้ยอาจารย์
ในในวง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ดิบอกว่าอาร์ตเหมือนเด็กอนุบาลเหรอ
เหมือนเด็กอนุบาลในวงการคดีอ่ะพูดอย่างนี้
อ๋อ
คือจำว่าไม่อยากจะไปลงตามดราม่าชาวเน็ตแต่ว่าพูดถึงข้อเท็จจริงถ้าขึ้นศาลนะครับ
อืม
ถ้าขึ้นศาลมันไม่สนุกหรอกอาร์ตเอ้ยนะไอ้ขายหมูทอดมาเนี่ยจะพอจ่ายค่าทนายไหมมันหลายเรื่องไงแล้วมันเสียเวลาเวลาแล้วก็ผมรู้นิสัยอ้ำเพราะอ้ำเขาไฟท์กับผมเนี่ยหนักมากเลยนะตอนสู้นะ
อืม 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 อาจารย์กี่คดีถามจริงกับกับอ้ำกี่คดีอ่ะ
กับอ้ำก็มีฟ้องกันหนึ่งคดีแล้วกำลังจะเริ่มจะเริ่มฟ้องกันมากขึ้นอ่าทางพี่หนุ่มก็บอกว่าเออเคลียร์กันเถอะเพราะว่าเคลียร์กับพี่แล้วอะไร
อื มอืมอืม
จบ เพราะว่าของพี่หนุ่มของพี่หนุ่มนี่ก็สิบสี่คดีก็เคลียร์จบใช่ไหม
อืม โอ้โห กับอาจารย์ออสถูกไหม
อาจารย์ออสโดน
เนี่ยอ่าใช่อ่าผมเห็นอยู่เออ เอาเอา
เพราะฉะนั้นเราเราเลยรู้ไงว่าน้องทั้งคู่อ่ะนะอ่าเป็นดาราแล้วก็น่ารักไม่ไม่น่าจะถลำลึกไอไอไอที่โซเชียลเขาเรียกว่าศึกมันชนะศึกมันสะใจไงแต่ว่ามันคือสงครามถ้ามันรบกันอ่ะ
อ่า อืม
มันมันชนะศึกแต่มันไม่ได้ชนะสงครามก็เหมือนอาจารย์น้อยน่ะโพสต์ด่าสมัยก่อนที่ทะเลาะกับพี่หนุ่มอ่ะโพสต์แซะแกโพสต์นั่นมันก็สะใจไงแต่หมายศาลมาที่บ้านกองอยู่มันสิบสี่คดี
อืม อืม เข้าใจ ไม่แต่มันมีบางประโยคไงที่อาจารย์ออสไปเขียนอย่าให้ออสหงุดหงิดมันก็เหมือนไอ้คำแบบนี้อาจารย์คนมามองว่าอาจารย์เลือกไปเรียบร้อยแล้วว่าอยู่กับอ้ำทุกวันนี้พอจูบปากกันเสร็จอ้าวคราวนี้คราวนี้ไปอยู่กับเขาเลยแล้วก็เหมือนกับซัดอาร์ตไงคนเลยมองอย่างเงี้ยอย่าให้ออสหงุดหงิด
แซวแซวเอฟซีอาจารย์ เดี๋ยวเดี๋ยว คือมันเป็นคอมเมนต์ต่อก็คือเห็นแล้วมันหงุดหงิดก็คือว่าเอ๊ะมันมันจะอะไรกันนะกันหนาอะไรเงี้ยมันไม่จบอ่ะก็คือคนหนึ่ง
อ่า
คนหนึ่งขอโทษแล้วคนหนึ่งก็ยังไม่จบก็เล่นต่ออะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าคดีมาเราก็นึกถึงตัวเองอะเออมันก็พลุงพลังอ่ะแล้วทีนี้ถ้าแล้วผมรู้นิสัยอ้ำ
อืม อ่า
อ้ำเนี่ยโอ้โหสู้หนักสู้สู้หนัก
เอางี้ อาจารย์คิดว่าอ้ำเขาจะฟ้องอาร์ตไหมถามจริงในฐานะเคยเป็นคู่กรณี
ก็ก็ก็ตอนแรกเนี่ยจะน็อตมั่นใจว่าเขาจะฟ้องแต่ว่าพอโทรศัพท์จะน็อตขอเลยว่าอ้ำอย่าฟ้องนะเขาบอกได้ครับอาจารย์ผม
อาจารย์ขอเลยเหรอ
ขอครับขอเลย
โอ้ยจะมาจะมาอ้างว่าเป็นคนดีตอนนี้ไม่ได้นะว่าแหมก็เขาบอกเคมว่าแหม
ไปดู ไม่ใช่ไปดูไปดูในเพจไปดูในเพจจะน็อตดิดูเพจ
เนี่ยบริษัทไปขอให้อาร์ตแล้วอาจารย์ตอบดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อต่อสายเจ้าอ้ำก็ได้เดี๋ยวเบอร์อยู่ไหนเนี่ย
จริงว่าเอาต่อเลยอาจารย์ หมออ้ำจะคุยไหมอะ
เออ
เออ
อาจารย์ก็ขอจริงๆขอจริงๆ
อาจารย์ไปขอให้เลยเหรออย่าฟ้อง
ขอจริงว่าอย่าฟ้องอย่าฟ้องอาร์ตนะอะไรเงี้ยให้อดทนอะไรเงี้ยบอกว่าครับครับพี่ออสขอบคุณมากเลยครับอะไรเงี้ยอืม
แล้วฟ้องป่ะเขาจะไม่ฟ้องเหรอ
ก็ที่คุยกับอาจารย์ก็คือไม่ฟ้องนะครับไม่ฟ้องทีเนี้ยพอมาดูเจ้าอาร์ตเนี่ยมันมันก็โอเคไงก็เบาลงไม่ได้มีอะไรอะครับก็ถามอยู่นั่นแหละว่าอะไรนะไอ้
อ๋อ กล้ามโตพระเอกกล้ามโตคือใคร
โตโตกล้ามโตคือใครเจ้าจะไปตอบละนะอานนท์อะไรนะอานนท์
อโนสวัสเกอร์
<laughs> คนเหล็กคนเหล็ก
เหล็กเออ เพราะนั้นยืนยันว่ายังไงหมออ้ำก็ไม่ฟ้องหรือว่าถ้าอาร์ตยังไม่หยุดมีสิทธิ์ที่ว่าอาร์ตจะโดนฟ้อง
คือถ้า offside มากกว่านี้ก็มีสิทธิ์เหมือนกันครับเช่นเรื่อง
อ้าว
วิชาชีพเรื่องอะไรพวกเนี้ยก็ก็อะไรที่มันกระทบการทำมาหาได้เขาอะ มันมันมันคือถ้าคนเราจะรู้สึกอึดอัดก็เมื่อเสียผลประโยชน์ไงเช่นถ้าถ้าไปกระทบเรื่องคลินิกหรืออะไรพวกเนี้ยเริ่มละ
อืม อืม อ๋อมีสิทธิ์
ก็เพราะนั้นแต่เราก็ได้แต่เตือนว่าเฮ้ยพอพอแบบว่าเออเป็นเป็นอะไรอะ น่ารักเป็นดราม่าเอฟ
เนี้ย ผมถามสมมตินะสมมติอาจารย์ออสสมมตินะเกิดผมไม่รู้หมออ้ำฟ้องไม่ฟ้องนะสมมติเกิดหมออ้ำฟ้องขึ้นมาจริงๆแนวทางการสู้คดีในฐานะคนโดนคดีหมิ่นเยอะเนี่ยนะฮะ
ซีได้แห่
อาจารย์มองว่าหมออ้ำมีเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะสูงกว่าไหม
คือคือถ้าอ้ำฟ้องอ้ำต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเขาอ่าคือไม่ได้ป้องปกป้องตนเองอ่ะโดยสมโดยสมควรแก่เหตุเขาเรียกว่าตามครรลองคลองธรรมอ่ะเช่นไม่ได้ไม่ได้พูดกันเรื่องเนี้ยไม่ได้พูดกันเรื่องพระเอกกล้ามโตแล้วไปเรื่องอื่นละ
อืม อืมอืมอืม
คือคือถ้าพูดเรื่องกล้ามโตก็ต้องเป็นกล้ามโตไงกล้ามโตคือใครอะไรยังไงใช่ไหมแต่ถ้าไปเรื่องอื่นเช่นไปสมมตินะเช่นไปทำลายหรือว่าไปดักทางทำมาหาได้เขาอะทำให้เขาเสียหายอะ
อืม อ๋อเออเออ
อ่าตรงนี้เขาฟ้องได้แล้วมันจะหลุดจากมาตราสามสองเก้าไปเลยแล้วก็อันที่สอง
อืมไม่ได้ปกป้องตัวเองละ
ใช่ใช่ไม่ได้ปกป้องตนเองอันที่สองเนี่ยแนวสู้นะก็คือวิจารณ์โดยสุจริตเพราะว่าอ้ำเป็นบุคคลสาธารณะเป็นดารานะฮะก็ต้องมาดูว่าสุจริตจริงหรือเปล่าก็มีความโกรธแค้นกัน
อืม
เนี่ยเพราะฉะนั้นสู้ได้แล้วอ้ำเขาผ่านคดีมาเยอะคดีเขาเยอะไม่ไม่
อืม อืม
ไม่แพ้อาจารย์ออสแล้วกันนะสมรภูมิอ้ำอ่ะ
เออเออ เพราะฉะนั้นก็เลยจะบอกว่าอาร์ตก็เสี่ยง
เราก็เลยบอกว่าอาร์ตเนี่ยเหมือน
ถ้ายังไม่หยุด
เหมือนเด็กอนุบาลนะพูดง่ายๆนะในวงการ
โอ้ยอาจารย์
ในในวง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ดิบอกว่าอาร์ตเหมือนเด็กอนุบาลเหรอ
เหมือนเด็กอนุบาลในวงการคดีอ่ะพูดอย่างนี้
อ๋อเหมือนเด็กอนุบาลในวงการ
ในวงการคดีเออในวงการคดี
คดี
แต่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 วงการนักกล้ามของเขาเบอร์หนึ่งอ่ะโอเคอาจจะแพ้คนเหล็กคนหนึ่งแค่นั้นแหละ
อืม เออ
ไม่นานหลังจากนั้นอาร์ตพศุตม์ก็ออกมาโพสต์เดือดตอบกลับแบบไม่มีแผ่วเจ้าตัวยอมรับว่าตนเด็กน้อยจริงในเรื่องคดีความเพราะผมไม่แกว่งปากหาส้นตีนใครไม่กัดใครโดยไม่มีเหตุผลไม่เคยด่าคนเพราะความเห็นทางการเมืองต่างกัน และไม่เคยพูดแล้วไม่ยอมรับผิดชอบ พร้อมเหน็บกลับเบาๆ ถึงคนที่มักมีคดีติดตัวว่า อาจเพราะทำในสิ่งที่เขาเองไม่เคยทำ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้น เพราะอาร์ตยังเสริมความแสบ โดยการโพสต์นิทานสั้นๆเกี่ยวกับหมาตัวหนึ่ง ที่เคยเรียบร้อย แต่พอได้กระดูก สามสิบ ล้าน ก็เริ่มเห่าและกัดไม่เลือกหน้า แถมนิทานนี้ยังมีตอนจบว่า เจ้าของหมาเป็นคนดี แต่เลี้ยงหมาผิดพันธุ์ งานนี้ประชาชนแห่ตีความกันยกใหญ่ว่า หมาคือตัวใคร เจ้าของคือใคร และกระดูกคืออะไร เอาเป็นว่าเรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆแน่นอน เพราะจากแค่โพสต์และไลฟ์กลายเป็นศึกที่อาจลากไปถึงชั้นศาล ติดตามตอนต่อไปเมื่อนิทานอาจกลายเป็นพยานมัดใครบางคน รอติดตามชมครับ